ใครที่ยัง dip ไม่ได้เลยนะครับ ต้องดูคลิปนี้ วันนี้ผมจะมาแนะนำการฝึก dip ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่คนที่ยังแบบ dip ไม่ได้เลยนะ เอาตั้งแต่แบบ basic มากๆ ถ้าใคร dip ได้แล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปเลย สำหรับคนที่ยัง dip ไม่ได้เลยนะครับ ท่าแรกที่ผมอยากจะให้ฝึก อ่าเป็นท่าที่ ง่ายมากและเป็นพื้นฐานที่ จำเป็นมากๆที่ควรจะทำได้ก่อนที่จะไปเริ่ม dip เริ่มต้นก็คือจับบาร์ แล้วก็กระโดดขึ้นไป นะครับ แบบนี้ คือตัวอยู่ในตำแหน่งที่ ยักไหล่ขึ้นนะครับ ให้เราเนี่ยกด กดไหล่ลงดันตัวเองขึ้น อย่างนี้นะครับ เราจะไม่อยู่อย่างนี้ ให้ตัวเองอยู่อย่างนี้ นะครับตำแหน่งอ่าฟอร์ม จุดที่หนึ่งที่ต้องสังเกตแล้วก็จัดฟอร์มให้ได้นะครับ จุดที่สองคือ สะโพก นะครับ ที่ผมบอกว่าให้ posterior pelvic tilt เราจะไม่อยู่แบบนี้ เห็นไหมเห็นความต่างปะครับ ตรงสะโพก แต่ให้ม้วนก้นกบ มาด้านหน้า เราจะไม่อยู่อย่างนี้ ให้ม้วนก้นกบมาข้างหน้า เกร็งไว้ นะครับ เกร็งก้น เกร็งขาเหยียดปลายเท้า ก็เกร็งค้างไว้อย่างเงี้ย อ่า ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำสิบห้าวิ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ตั้งเป้าให้มากที่สุดอยู่ที่หนึ่งนาที ควรจะอยู่ค้างท่านี้ให้ได้หนึ่งนาที อ่า ใครยังทำไม่ได้ไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ มันคือการตั้งเป้าเพื่อให้เราเนี่ยทำไปให้ได้ให้ถึงหนึ่งนาที นี่คือท่าแรก ที่ควรจะทำได้สำหรับคนที่ยัง dip ไม่ได้เลยนะครับ ตั้งเป้าให้มากที่สุดอยู่ที่หนึ่งนาที ท่าฝึกที่สอง คือความจริงมันก็เหมือนกับท่าเดียวกันกับท่าแรกในท่าแรกเนี่ยมันจะเป็นท่า static คือค้างไว้อย่างนั้น แต่ท่าที่สองเนี่ยจะเป็น dynamic คือ ยักไหล่ขึ้นลงนะครับ เหมือนกันกับท่าแรกเลย จับบาร์คู่ไว้แล้วกระโดดขึ้นไป ครับ แล้วก็ดันแขนดันไหล่ให้สุดเหมือนกับท่าแรกเมื่อกี้ แล้วก็ปล่อยตัวเองลงมา จากนั้นดันขึ้นไป ปล่อยตัวเองลงมา ดันขึ้นไป ท่านี้เนี่ย ผมอยากจะให้ตั้งเป้าไว้ที่ ยี่สิบ ครั้ง มากสุดที่ ยี่สิบ ครั้ง หลังจากที่เราทำท่าที่หนึ่งได้ ทำท่าที่สองได้แล้วนะครับ ต่อมาเราจะเริ่มมาขยับส่วนที่เป็นข้อศอกกัน จับบาร์คู่ไว้ แล้วก็ใช้ขาช่วยเทคตัวเองขึ้นไป อยู่ในตำแหน่ง ดันตัวเองขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น ค่อยๆงอศอกปล่อยตัวเองลงมา ถ้าไม่มีแรงดันขึ้นก็ปล่อยตัวเองลงไปนะครับ กระโดดขึ้นไป แล้วค่อยๆปล่อยตัวเองลงช้าๆกับพื้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปอีกทำในครั้งต่อๆไป แบบนี้นะครับท่าต่อไป เหมือนกับท่าก่อนหน้านี้ ท่าเมื่อกี้คือเราใช้สองขาช่วยในการถีบตัวเองกระโดดขึ้นมาในการอยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นของดิฟ ทีนี้เนี่ยพอเราทำได้ถึงสิบสองครั้งแล้วมันชิลและสบายแล้วให้ ใช้ขาที่ช่วยในการออกแรงเนี่ยแค่ข้างเดียว ใช้ข้างเดียวนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิมเลย เนกาทีฟลงไปช้าๆ ใช้ข้างเดียวกระโดดขึ้นมา ปล่อยลงไปช้าๆ อ่ะแบบนี้ ทำให้ตั้งเป้าไว้ที่สิบสองครั้งเหมือนกันพอคุณกระโดดขึ้นไปด้วยขาข้างเดียวได้แล้วเนี่ยคุณจะมีแรงเพื่อดิฟได้ด้วยตัวเองละ พอเรามีแรงที่จะดิฟได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย ในฟอร์มของการ dip เพื่อฝึก calisthenics นะครับไม่รวมถึงการ dip เพื่อ สร้างกล้ามเนื้อหรือว่า dip ในในกลุ่มของ bodybuilding นะครับ dip เพื่อ calisthenics เนี่ย ถ้าเอาเวอร์ชันแบบง่ายเลยก็คือขึ้นลงตรงๆแต่ ฟอร์มของลำตัวก็เหมือนเดิมครับฟอร์มของเราจะเมื่อขึ้นไปสุด กดไหล่ลงให้สุดนะครับ แล้วก็ม้วนสะโพก ขึ้นสุดลงสุดโดยที่ตอนขึ้นสุดเนี่ย ตอนขึ้นสุดเนี่ย แขน ศอกเรานะครับ ล็อกมาข้างหน้าแบบนี้ ดันสะบักขึ้นให้สุดกดไหลลงดันสะบักขึ้นให้สุดอย่างนี้นะครับ เหยียดปลายเท้า เรื่องของการเหยียดปลายเท้าเนี่ย หลายๆคนอาจจะแนะนำไม่เหมือนกันแต่ว่าการเหยียดปลายเท้ามันมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะทำให้เราอะเกร็งขาของเราให้ตรง ฟอร์มของช่วงล่างของเรามันจะตรงไปด้วยนะครับ ลงสุดขึ้นสุด ดันสะบัก ล็อกศอก โอเค นี่คือฟอร์มแบบง่ายนะครับขึ้นลงตรงๆ ทีนี้ ถ้าเราอยากจะให้มันยากขึ้น ก็คือใช้วิธีโน้มมาข้างหน้ามากขึ้นหรือจะโน้มไปข้างหลังมากขึ้น การโน้มมาข้างหน้ามากขึ้นเนี่ยจะทำให้ ไหล่หน้าและอกของเราจะรับโหลดมากกว่าขึ้นลงตรงๆส่วนถ้าเราเอนตัวไปข้างหลังช่วงหลังแขนของเรานะครับไหล่หลังรวมถึงกล้ามเนื้ออื่นๆด้านหลังเนี่ยจะถูกใช้งานมากขึ้น การ dip โน้มไปข้างหน้า เริ่มจากโน้มไปข้างหน้าทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ถ้าเรา dip ขึ้นลงตรงๆแบบนี้รู้สึกว่า ง่ายและชิลแล้วนะครับ ให้ ถ้าอยากจะพัฒนาไปสู่ท่า planche นะครับ ให้โน้มตัวมาข้างหน้า นิดนึง เอาค่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ dip สังเกตว่าขาเนี่ยจะไม่มาข้างหน้าแบบนี้นะ ลำตัวเนี่ย จะตรงอยู่ตลอด ขาจะ ไปด้านหลังเล็กน้อย ถ้าเกิดมันง่ายแล้วชิวแล้วก็โน้มไปข้างหน้าให้มันมากขึ้น มันก็จะพัฒนาไปสู่ท่า planche ส่วนถ้าเรา dip โน้มไปข้างหลัง มันก็จะไปหนักที่หลังแขน ไหล่หลัง กล้ามเนื้อบริเวณด้านหลัง มันก็จะพัฒนาไปสู่ท่า impossible dip อันนี้ก็สาธิตให้ เพื่อนๆดูว่า จาก dip ไม่ได้เลย ฝึกท่าไหนยังไงบ้าง เพื่อจะก้าวไปสู่ dip ครั้งแรกของคุณ แล้วถ้าเกิด dip ได้แล้วชิลแล้วเราจะไปฝึก dip แบบไหนให้มันรู้สึกยากขึ้น แล้วก็การ dip อีกแบบหนึ่งที่เราจำเป็นมากๆที่จะต้องฝึกก็คือการ dip กับบาร์เดี่ยว straight bar dip หรือ single bar dip การ dip กับบาร์เดี่ยวเนี่ย มันจะเป็นท่าที่เอาไว้ฝึกเพื่อพัฒนาไปสู่การ muscle up ได้ ใครที่อยากจะ muscle up ได้ แนะนำว่าให้ฝึกท่านี้ single bar dip นะครับ ฟอร์มแบบง่ายก็จับ พอดีกับ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ขึ้นสุดนะครับ ลงสุด อ่ะแบบนี้ single bar dip เอาไว้ฝึก เพื่อพัฒนาไปสู่การทำ muscle up หรือว่าท่าอื่นๆที่เป็นการฝึกกับบาร์เดี่ยว สำหรับในเรื่องของการฝึก dip นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ